วารีแห่งใจสวัสดีค่ะ วันนี้ขอยึดรายการนะเจ้าของรายการไม่อยู่นะคะ อยู่กับหมูแดงนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่งาน Soul Connect ที่ลีโดนะคะ แถวสยาม ก็เป็นงานที่ว่าด้วยสุขภาวะทางใจ มีกิจกรรมเยอะแยะน่าสนใจมากมายเลยค่ะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปดูค่ะ
ครับผมสรัตนะครับ ก็ทำพื้นที่ชื่อมัชชิมอครับ เป็นพื้นที่จัดกิจกรรมเรียนรู้เรื่องจิตใจ แล้วก็การตระหนักรู้ภายในตัวเองครับ
ส่วนของเรานะคะก็ชื่ออัดนะคะนะอัญญาสาวิกาชยากุลค่ะทำเพจชื่อวารีแห่งใจนะคะ ตอนนี้รู้สึกยังไง รู้สึกตื่นเต้นนิดนึงนะคะ
ก็ชื่อปาล์มนะคะ ตอนนี้รู้สึก ตื่นเต้นนิดๆค่ะ แต่ก็มีความสบายๆอยู่เหมือนกันค่ะ
ค่ะกลุ่มบางก็จะมีทั้งตื่นเต้นแล้วก็อาจจะกังวลนิดนึงนะคะว่าวันนี้จะได้ เจออะไรบ้าง
ส่วนใหญ่รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ประหม่าครับ แล้วก็หลาย ๆ ท่านเกิดความสงสัยครับว่าไพ่จะพาเราไปเจอเรื่องราวต่างๆได้ยังไง
Soul Connect ก่อนเนาะ เรามี Soul Connect กับ Soul of a Worm
โอเค มีสองอย่าง เอาตัว Connect
Soul Connect ก็คืองานใหญ่นี้ festival นี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นภาคีที่ทำงานกับสสสอยู่แล้วอะครับ
ค่ะ
มารวมตัวกันเพื่อที่จะ ขับเคลื่อน เรื่องที่ตอนเนี้ยเขาใช้คำว่าสุขภาวะทางปัญญาเป็นคำที่แบบเท่มาก ขับเคลื่อนเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย
เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องยังไงกับชีวิตของคนนะคะ
จริงๆมันเกี่ยวข้องมาตลอดเนาะแต่ว่าเราอาจจะโฟกัสเรื่องอื่นๆที่มันไม่ใช่เรื่องสุขภาวะทางปัญญา เรื่องนี้มันค่อนข้างจะเป็นนามธรรมมากๆเลยอะอย่างที่เราทำงานกันอยู่ ถึงแม้มันจะเป็นนามธรรมจับต้องไม่ได้ แต่มันมีพลังในการขับเคลื่อนชีวิตของเราอะครับ
ถ้าดูจากภาพก็รู้สึกว่าเขาน่าจะถนัดในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าตรงกลางตรงเนี้ยเป็นคนกับแมวที่อยู่ด้วยกัน ใช่แล้วก็สังเกตจาก บรรยากาศของภาพเราเป็นโทนสบายๆเป็นธรรมชาติ
ของตัวเราเนาะ ข้อจำกัดก็คือไม่ค่อย connect กับใคร แม้จะอยู่กับธรรมชาติก็ เลือกที่จะไม่ได้ connect อะไรกับใครนะคะอันนี้เป็นข้อจำกัดของไพ่เนาะที่เราเจอนะคะอีกอันหนึ่งที่มาถึงแล้วจะต้องแวะให้ได้เลยเพราะอยู่ด้านหน้าสุดด้วย
เป็นนิทรรศการรับแขกครับชื่อ Soul of a Worm ครับมันเป็นนิทรรศการที่ถอดแบบมาจากหนังสือชื่อดอกไม้และความหวังครับผมโดยที่ตัวหนังสือเนี่ยเขาจะเล่าเรื่องถึงหนอนการเดินทางของหนอนที่เรามาทำนิทรรศการกันตรงนี้คือเรามาเป็นหนอนกันครับ
ให้ธนัทพาพี่ไปเนาะตามมาค่ะ
โอเค
จะไปตรงไหนก่อน
เราจะเริ่มจากจุดนี้ครับ
จุดนี้
คือเราจะมี
มีหนอนขาด
ใช่เราจะมีหนอนตรงนี้เริ่มจาก วาดหนอนของตัวเองนะครับ
วาดหนอนเสร็จแล้วยังไงต่อ
เสร็จแล้วเราก็จะพาหนอนเนี้ยเดินทางครับโดยที่ ถ้าเห็นป้ายตรงนี้
ค่ะ
จะเขียนว่าภูเขาหนอนครับ
เขาหนอน
คือเขากำลังจะเล่าว่าหนอนหลายๆตัว กำลังปีนป่ายภูเขากันอยู่ก็คล้ายๆกับความลำบากของชีวิตของเราครับแล้วแต่เลยว่าชีวิตใครทำอะไรกันอยู่
เราจะมาเชื่อมโยงกับร่างกายของเรากันเนาะทุกคนเลือกสีกันไว้กับตัวเรียบร้อยใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นก็ขอเชิญชวนทุกคนให้ค่อยๆหลับตาลงค่ะสูดลมหายใจเข้าลึกๆผ่อนลมหายใจออกยาวๆ กลับมารับรู้ถึงร่างกายของเรา จากนั้นก็ค่อยๆหยิบสีค่ะจดดินสอสีของเราลงที่กระดาษตรงหน้าเราค่ะแล้วค่อยๆลากเส้นไป ตามความรู้สึกของเราในตอนนี้ได้เลยค่ะค่อยๆอนุญาตให้มือของเราได้นำพาไปค่ะ
เสร็จแล้วเราก็จะมาตรงนี้กันครับ วาดเสร็จแล้วก็มาแต่งเติมสีสันครับในคำว่าสีสันตรงนี้ก็คือความสุขเราก็จะมีความสุขหลากหลายให้เราเลือกครับ
หมายถึงว่าตรงนี้มันจะมีหลายๆคล้ายๆเป็นกิจกรรมหรือว่าสิ่งที่ทำให้มีความสุขนั่นเอง
ในชีวิตเราใช่
แล้วก็เอามาระบายที่หนอนด้วยเหรอคะ
แล้วเราก็จะใช่แล้วเราก็จะระบายสีกันสมมติว่าเนี่ยใครชอบดูคลิปฮาๆก็จะเอาสีนี้มาแต่งแต้มตัวหนอนของเรา
อ๋อ มาแล้วชอบน่ารักมาก
คือมีความสุขแล้ว
จ้ะ
ก็ต้องมีความทุกข์ด้วยซึ่งเป็นธรรมดาก็จะเป็นตัวเลือกสถานการณ์ต่างๆในชีวิตเหมือนกันครับที่มันอาจจะเกิดความทุกข์กับชีวิตเราได้ แต่ละอันเนี่ยก็จะมีวิธีการต่างกันไปมีทั้งกรรไกรตัด
อ๋อ
มีทั้งแม็กคลิปหนีบกระดาษอะไรอย่างเงี้ยครับหลายอย่างเลย
โอเคงั้นพี่ต้องขอเลือกสักอันช่วงที่ไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองนี่ก็จะแอบมีความทุกข์นิดนึง
<laughs>
ก็ติดหนอนไม่ได้เลยเนาะ
เมื่อเช้าก็เลือกอันนี้เหมือนกันครับ
จริงมาก
จุดนี้ก็จะได้ใคร่ครวญนะครับว่าแบบ ในชีวิตมันก็มีความทุกข์อยู่จริงๆเนาะบางคนอาจจะเดินมาถึงโซนนี้แล้วแบบไม่กล้าไม่อยากตัดหนอนฉันเลยไม่อยากเจาะหนอนฉันเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ต้องทำเพราะความจริงมันเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เชิญชวนทุกคนลองดูภาพของตัวเองนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง ภาพของเราเป็นยังไงบ้างเนาะค่อยๆหมุนมุมกระดาษดูค่ะ ดูว่าเรามองเห็นภาพอะไรบ้าง
ในนี้มันอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ครับ
ก็ลองค่อยๆมองดูกระดาษของเรานะคะ จะเป็น ตัวในจินตนาการเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ได้เนาะใช้สีชอล์กทำให้เส้นของเรามันเป็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นเนาะหลังจากที่เราได้เส้นได้ภาพที่มันชัดเจนขึ้นแล้วเนาะทีนี้จะให้ทุกคนระบายสีค่ะ สามารถแต่งเติมภาพของตัวเอง เพิ่มเติมจากเส้นที่เราได้ลากทั้งหมดได้นะคะ เรามีจินตนาการอะไร เราสามารถใส่เข้าไปได้เต็มที่เลยค่ะ
เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปแปะไว้ บนภูเขาหนอนตรงนี้ครับ
เดี๋ยวเราจะเอาหนอนของเรานะคะไปแปะไว้
ถ้าเราแปะต่ำแสดงว่าเราอาจจะยังเดินทางมาไม่มากถ้าเราแปะสูงหน่อยก็เดินทางมาเยอะแล้วเลย
ข้างบนนะคะ จะมีส่วนที่ พาเราเดินขึ้นไปข้างบนได้เนาะชวนให้เราขึ้นไปข้างบนได้มันคืออะไรคะตรงนั้น
ก็เป็นการเดินทางของหนอนมาใช่ไหมครับทีนี้หนอนแต่ละตัวเนี่ยพอเขาขึ้นไปปุ๊บ เขาจะอยากรู้แหละว่าบนยอดมีอะไร แต่ถ้ายังไม่ถึงยอดก็จะยังไม่เห็นสักทีว่าบนยอดมีอะไรพอหนอนที่ ถึงยอดของภูเขาแล้วอะครับ เขาจะได้รับการเฉลยเลยว่าบนยอดก็ไม่มีอะไรเหมือนกันบนยอดสุดท้ายก็ว่างเปล่าเหมือนกันครับหลังจากนั้นก็จะต้องเลือกแหละว่าจะยังไงต่อซึ่งในนิยายของเราอะครับหนอนเขาจะปีนกลับลงมา แล้วก็กลับไปเป็นดักแด้และเป็นผีเสื้อต่อไป หลังจากแปะหนอนไปแล้วจริงๆมีสิ่งที่ให้สังเกตนิดนึงครับ
ค่ะ
คือมันเหมือนในชีวิตเราเลยครับเวลาที่เราแบบปีนป่ายขึ้นที่สูงอะครับ เราอาจจะมีการเหยียบย่ำคนอื่นเนาะ นั่นหมายความว่านอกจากที่เราต้องเหนื่อยจากการปีนแล้วเรายังต้องทำให้คนอื่นเจ็บอีก ก็เป็นข้อสังเกตอีกข้อหนึ่งครับ
ชีวิตของปาล์มเมื่อปาล์มมีไพ่ทาโร่เป็นเครื่องมือคู่ใจคืออะไร
รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้โดดเดี่ยวค่ะ อาจจะจับต้องไม่ได้เนาะเหมือนเขาไม่ได้มีชีวิต แต่เราก็จะรู้สึกได้ว่าอย่างน้อยเราก็มี ที่ปรึกษาค่ะเหมือนเป็นเพื่อนคู่ใจของเรา
ไพ่ทาโร่เป็นเครื่องมือคู่ใจใช่ไหมคะ โอเค แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวใช้ภาพของตัวเองในการอ่านคำตอบออกมานะคะ เพิ่งอ่านหนังสืออยู่เล่มหนึ่งเหมือนกันค่ะว่าบางทีเนี่ยเราก็เหยียบมือคนอื่นขึ้นไปสู่จุดที่แบบที่เราต้องการโดยที่เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ได้ หรือบางทีเราอาจจะตั้งใจก็ได้นะ
<laughs> พร้อมที่จะเข้าไปเป็นดักแด้หรือยังครับ
ไปค่ะ มาแล้วมาเป็นดักแด้แล้ว
ก็จะได้ใกล้ตัวตัวเองอีกนิดนึงเป็นจุดที่เราจะบอกว่าดักแด้มันคือช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงเนาะแต่เราไม่ได้แปลว่ามาถึงตรงนี้แล้วเราก็จะแบบเฮ้ยฉันเป็นผีเสื้อแล้ว เราก็จะต้องเข้าไป ร่วมกิจกรรมข้างในเพื่อ ใช่เพื่อการเป็นดักแด้ที่สมบูรณ์ครับ
ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณสรัตมากเลยที่พาพี่มาสัมผัสกับความเป็นหนอนและดักแด้เนาะแล้วเดี๋ยวพี่จะไปเป็น
ผีเสื้อด้วยตัวเอง
นะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณวิทยากรและทีมงานทุกคนที่จัดกิจกรรมอันนี้ขึ้นมา
คือได้ไปทำแบบสอบถามของ Soul Connection แล้วก็ได้ตัวนำทางเนี่ยค่ะ
ถามว่าจองคิวยากมาก
กระบวนกรแล้วก็พี่เลี้ยงทุกคนนะคะดูมีความตั้งใจมาก
เหมือนกับปกติเราใช้ชีวิตเราก็ไม่ได้มาคิดอะไรเยอะใช่ไหมคะ
ก็ปกติก็มองแค่แบบก็เป็นภาพเป็นรูปภาพเฉยๆ
ตอนวาดรูปอะก็เหมือนได้คิดทบทวนโดยที่แบบไม่ได้ไปสนใจคอมเมนต์หรือเสียงรอบข้าง
มีสีสันอะไรให้เราคิดในมุมมองที่มันหลากหลายขึ้นนะครับ
มันทำให้เราได้มองคล้ายๆกันก็คือ
มีวิธีแบบมองอะไรที่มันนอกกรอบมากขึ้นนะคะ
เรื่องที่มันร้ายๆอะค่ะมันก็ยังมีดีๆซ่อนอยู่ก็พยายามหามันให้เจอ
แม้จะเจอสถานการณ์ที่แบบไม่ดีเนี่ยเราสามารถเลือกที่จะมองในด้านดีได้เงี้ย
ให้เราเห็นว่าจริงๆอะเราก็สามารถหนักแน่นได้สามารถแบบฝ่าฟันอุปสรรคได้
คำถามในชีวิตเรามันก็มีเยอะแยะแหละก็ลองใช้วิธี ตั้งคำถามเปิดให้กับตัวเองบ้างแล้วก็ในทุกสถานการณ์เราเลือกได้หมดเลยว่าเราจะมองให้มันดีหรือมันไม่ดี
จะพยายามชมตัวเองบ่อยๆให้มากกว่านี้ค่ะ
เหมือนเซอร์ไพรส์เล็กๆแล้วก็ทำให้เรา มีกำลังใจในการทำงานกับตัวเองต่อไป